สวัสดีค่ะ อันนี้แม่บ้านมิ้นเองนะคะ ใครยังเห็นนี่เลยค่ะ แม่บ้านมิ้นเองกำลังเก็บใบกระเจี๊ยบนะคะ เอามาผัดกินนะคะ ส่วนที่เหลือก็เอานำไปแช่แข็งค่ะ นี่เลยยอดอ่อนๆนะคะ แล้วก็เด็ดใบมัน ส่วนก้านมันก็ทิ้งนะคะ แล้วก็นำมาผัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลูกโดดเพื่อที่แบบใครที่แบบชอบกินเผ็ด เพราะว่าผัดกระเจี๊ยบอันเนี้ยมันจะไม่เผ็ดนะคะ มิ้นก็เลยโยนลูกโดดลงไปนะคะ แล้วก็มาคลุกข้าวกินนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ใครเป็นคนสังขละบุรีรายงานตัวค่ะ อันนี้นะคะ ผัดกระเจี๊ยบ ใครอยู่สังขละบุรีอะถ้าอยู่แถวบ้านมีนะน่าจะเคยกินอร่อย ผัดกระเจี๊ยบก็คือผัดใส่น้ำมันหน่อยนึง แล้วก็ หัวหอมค่ะ หอมแขกอะค่ะ เอาไปเจียวให้หอมเลย แล้วก็ใส่ใบกระเจี๊ยบลงไป แล้วก็ผัดผัดใส่เกลือใส่ชูรสค่ะ แค่นั้นจบค่ะ ไม่มีอะไร แล้วก็ใส่ลูกโดดก่อนที่จะวาง แค่นั้นเอง ไม่มีสูตรอะไรนะคะ มีแค่นี้ ส่วนน้ำพริกก็เป็นน้ำพริกปลาร้าที่เคยทำในคลิปที่แล้วนะคะ สูตรก็อยู่คลิปที่แล้วนะคะ ส่วนผักก็จะมีน้ำเต้านะคะ แล้วก็มี มะเขือพวงลวกนะคะ แล้วก็ผักปลังลวก นี่ค่ะ ผักปลังอ่อนๆเลย ต้นอ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ข้าวมินก็เอาไปขยำกับใบกระเจี๊ยบกับน้ำพริกเรียบร้อยละ ไม่ไม่จะได้ไม่เสียเวลาในการกินไง นี่ เปรี้ยวๆ เผื่อมีคนถามว่ารสชาติเป็นยังไง ก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ กลมกล่อม มะเขือพวง ผักปังอร่อย มันจะลื่นๆนะคะ ผักปัง มินนี่เป็นคนชอบกินผักอะไรลื่นๆ เมื่อก่อนนี่ปลูกเองนะผักปลัง แล้วก็แบบดกมาก หวาน นี่ค่ะใบกระเจี๊ยบจะเป็นแบบนี้ จะเละๆอะค่ะเอาต้องเอาใบอะไปผัดยังไงก็ได้ให้ใบเละที่สุด เพื่อที่มาขยำข้าวกินนะคะ เปรี้ยวแบบว่า เปรี้ยวเหมือนเวลาเราแกงแบบพวกใบมะขามอะไรเงี้ย มันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะ นี่รู้ละ เวลาต้มทำไมบางต้นมันดำ มันไม่จมน้ำ เวลาเราต้มอ่ะ บางทีหม้อเล็กอะไรเงี้ย เวลาหม้อเล็กมันก็แบบว่า มันโดน มันโดนไม่ครบทุกต้นไง พ่อมินก็ต้มใส่เกลือแล้วก็นอกน้ำน้ำเหมือนกัน แต่ที่มันดำอ่ะ เพราะว่ามันไม่จม มันไม่จมน้ำ แล้วมันโดนความร้อน มะเขือพวงมิ้นว่ากินสดอร่อยกว่านะ ต้มไม่แซ่บ คืออร่อยกินได้อยู่แต่ว่าสู้สดไม่ได้ สดนี้เวลากินนี่มันกรึบๆไง มันดังแบบกรอบๆอ่ะ ชอบ ผัดใบกระเจี๊ยบกินได้หลายมื้อนะไม่เสีย สองสามมื้อ สองสามวันด้วย เห็น เห็นแบบพยากรณ์บอกว่าวันนี้ ฝนจะตกไม่เห็นตกเลย ตอนสิบเอ็ดโมง อือหือ น้ำ ขอบคุณข้าวชาวนานะคะ ที่ ที่ปลูกข้าวให้เรากิน อร่อยมาก <laughs> โอเค วันนี้มินก็ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ